สวัสดีครับพี่ยุทธครับ
สวัสดีครับคุณต้นครับ
ปีนี้ Bangkok Auto Salon
ครับ
ในงาน ISUZU เราเตรียมอะไรมาบ้างครับ
ในส่วนของพื้นที่ก่อนนะครับมีการจัดพื้นที่ให้แบบตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์แบบคนวัยมัน
ครับ ครับ ครับ
นะครับในขณะเดียวกันก็มีรถซึ่งอยู่ในเขาเรียกว่าความรู้สึกของการที่เราเห็นจากออนไลน์
ครับ
เป็นรถที่บอกว่าเป็นกระแสมาตลอด
ครับ
หนึ่งในนั้นก็คือในส่วนของ Restomod ก็คือมาจากตัว
ครับ
Restoration กับ
ครับครับ
Modernization
ครับ
ก็คือ Isuzu Dragon Max
ครับ
Isuzu TFR ปี 1988 ที่เอาเครื่องยนต์
ครับ
2.2 Max Force เข้าไปใส่
ครับ ครับ
แล้วก็ทำทั้งคันที่เรียกว่าทำมาเสร็จ
เซ็ตช่วงล่างใหม่เบรกใหม่ครับหล่อเลย
ถูกต้องครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเฉพาะโครงสร้างแชสซีหัวเก๋งที่ยังเดิม
ครับ ครับ
แล้วก็ไปเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นเครื่องยนต์ยูโร 5 เครื่องยนต์ซึ่งบอกว่าเป็นเกียร์ออโต้
ครับ
8 สปีด
ครับ
จูนเสร็จสรรพมาที่ 220 แรงม้า
220 ม้าโอ้โห
550 นิวตันเมตร
ครับ
แล้วก็ทั้งหมดคือข้างในเป็น Alcantara
ครับ
แต่จอยกยังเก็บไว้ให้
ครับ
ส่วนสำคัญที่สุดก็คือว่าเราพยายามเน้นเรื่องของการใช้รถหนึ่งคันเนี่ยจะต้องมีความคุ้มค่าสูงสุด
ครับ
ประหยัดน้ำมันสูงสุด
ครับ
มีความทนทาน
ครับ
แล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานแบบรอบด้านนี่คือสิ่งที่เป็นสาระสำคัญ เพราะฉะนั้น
ครับผม
ในช่วงนี้ครับเชื่อว่าเดี๋ยวไม่นานนี้จะมีในส่วนของ ยูทูบเบอร์ที่แบบดังๆ
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีข่าวคราวต่างๆ ออกมาให้เห็น
ครับ
แล้วก็จะมีบททดสอบบทพิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าถ้าเรามาในแง่ของการใช้รถ ก็คือว่าเราจะเน้นหัวข้อคือประหยัดจัดทนจัด
ครับ ครับ
คุ้มค่าสุดอะไรเงี้ยครับ
ครับ
นี่คือสิ่งที่แบบมาใน umbrella ของความเป็น ISUZU ดีจริง
ครับก็คือตั้งแต่ 27 นะฮะจนถึง
ครับ
31 ตลอด
ครับ
5 วันในบูธ ISUZU โอ้โหเรียกว่ามากันครบทีเดียวนะครับเรียกว่าเต็มอิ่มนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโปรนะฮะเรื่องของ
สิงหาคมนี้ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
D-Max ดีจัง
รถแต่งนะครับ
นะรถแต่งด้วยนะฮะ
แล้วก็ในส่วนของรถยนต์ MU-X
ครับ
ก็คือมีรุ่นคุ้มค่าใช้งานแล้วก็แต่งเต็ม
ครับ
จัดทรงแต่งซิ่งโหลด
ครับ
แล้วก็ทำตามแบบใช้เงินไม่เยอะ
ครับ
หมายความถึงว่าถ้าเกิดเราซื้อรถ ISUZU MU-X รุ่นนี้
ครับ
แล้วก็ให้กับทางผู้จำหน่าย ISUZU ใกล้บ้านท่าน
ครับ
จัดทรงก็ทำได้
นะครับต้องติดตามนะครับ
นะครับ
27 สิงหาถึง 31 สิงหาครับขอบพระคุณพี่ยุทธครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ